สวัสดีครับ มาพบกับรายการใหม่ของเรานะครับ เนื่องในโอกาสที่ฉลองครบรอบ 20,000 Subscriber นะครับของทาง Exclusive Motor นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าไหนๆเนี่ยเราฉลองครบรอบ 20,000 Subscriber ไปแล้วนะครับ เราก็เลยถือโอกาสจัดรายการใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้คือรายการพาไปลองนะครับของ The Exclusive Motor ของเรา หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะมีการรีวิวรถนะ แต่รายการของเรารายการนี้จะเป็นการลองรถให้ดูนะครับ เพื่อให้ดูว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็น่าใช้ขนาดไหนนะ วันนี้ EP แรกของเรามาเลยครับ Ford Everest จริงๆเนี่ยเราเข้ามากี่คันก็ขายเร็วทุกคันนะ ตอนนี้เนี่ยมีเหลืออยู่คันเดียวนะ ผมรีวิวไปแล้ว 2 คัน ขายไปหมดแล้วนะ 2 คัน ยังเหลือสีขาวอีกคันนึงนะครับ ก็คือคันนี้นะ เป็นรถ office car นะครับของทาง Ford Motor และรถคันนี้สภาพกริบมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Ford Everest คันนี้เนี่ยสรุปสุดท้ายเนี่ยหลังจาก test ได้แล้วคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ คันนี้ได้เป็น Ford Everest นะ ปี 2018 นะครับ ที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่อง 2,000 ตัวใหม่นะ 2.0 Titanium Plus เลยนะครับ เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะ 4 Wheel Drive นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นตัว Top of the Range นะ 1,799,000 บาทเลย วันนี้ รถปี 2018 คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่วันนี้นะครับ จะบอกให้ก่อนนะว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก เพราะว่าเราเอาเข้ามาแล้ว 2 คันขายไปแล้วทั้ง 2 คันเลยนะครับ คันนี้คันที่ 3 นี่ราคาเดียวกันนะครับ 1,149,000 บาทนะ คือเรียกง่ายๆว่า save ไปแล้วเนี่ย 600,000 กว่าบาทเลยนะครับ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ารถคันนี้จริงๆคุ้มค่าแค่ไหน เพราะนอกเหนือจากรถที่ประวัติดีสภาพดีเข้าศูนย์บริการเช็คศูนย์ตลอดนะ ที่สำคัญที่ Exclusive Motor สำหรับรถตระกูล PPV ทุกคันเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ เดือนกรกฎาคมก็เรามีโปรโมชั่นแถมรับประกันเครื่องและเกียร์นะครับให้กับรถ PPV ทุกคันนะ2 ปี 20,000 โลให้เลยด้วยนะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะ รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลอง test drive กัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ เอานะครับ วันนี้เราเข้ามาแล้วนะข้างในนะ รถคันนี้เนี่ยนะครับปี 2018 นี่ที่ผมบอกนะ รถวิ่งอยู่ที่ 118,000 กิโลนะ ถือว่าโอเคนะ เพราะรถอยู่ประมาณสักตีไปสัก 3 ปีเศษ 4 ปีนะ4 ปีวิ่งอยู่ประมาณ100,000ก็คือปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ 30,000 โล 30,000 กว่าโล ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เดี๋ยววันนี้สิ่งที่เราจะลองกันก็คือการลองขับนอกเมืองทางตรงเยอะๆนะ แล้วก็ขับในเมืองดูว่าการขับขี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วคุ้มค่าแค่ไหนลองไปลองกันเลยนะครับ เอาละขับไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ รถคันนี้อย่างที่บอกนะเป็นตัวท็อปนะ ต้องบอกก่อนเลยว่า OPTION เขาเนี่ยจัดเต็มจริงนะ ข้างนอกเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ล้อก็ได้แม็ก20 นิ้วมาเลยนะ คือเรียกว่าเป็นจัดชุดใหญ่มาเลยล่ะ ถ้าเป็นของเจ้าตลาดนี่คือต้องเป็นเทียบแบบพวกประมาณสัก Sportivo อ่ะ TRD Sportivo เลยนะล้อ 20 นะเพราะรถตัว standard เขาก็ยังให้อยู่ประมาณสักล้อ 18 นิ้ว แต่ตัวนี้ให้ล้อ 20 นิ้วมาเลยนะ ที่สำคัญนะ ฝาท้ายไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะ พร้อมกับระบบ Kick Sensor นะ อันนี้จัดมาให้เต็มจริงๆนะครับ ผมว่าจริงๆ รถคันนี้ถ้าถามว่าคุ้มค่าไหม เรื่อง OPTION เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะข้างนอกเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วเยอะนะ ข้างนอกอีกจุดหนึ่งที่เห็นก็คือนี่ข้างบนนี้เราจะเห็นมันมีซันรูฟอยู่ นะ อันนี้จะเป็นซันรูฟแบบเต็มบานเลยนะถึงข้างหลังเลยนะครับ นี่เราขับออกมาเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะแชร์กันนะสำหรับคลิปนี้ก็คือการขับขี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่มาให้ดูนะครับ เรื่องจาก handling นะ เครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน ก็ feeling แรกนะที่ผมรู้สึกนะ สิ่งแรกที่เราเห็นได้เนี่ยก็คือพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยเบามากนะ จุดเด่นของ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest เนี่ยนะคือมันต่างจากพวงมาลัยของพวกรถ PPV ทุกตระกูลเลย เพราะว่าตัวนี้ใช้พวงมาลัยไฟฟ้า หลายรุ่นเนี่ยยังใช้เป็นแบบ Rack and Pinion อยู่นะ คือยังเป็นแบบพวงมาลัยแบบน้ำมันอยู่ ไม่ได้ใช้พวงมาลัยแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ได้เปรียบนะ คือ 1 คือเบาเบามาก เนี่ยผมขับเนี่ยผมรู้สึกเลยนะว่ามันช่วยได้เยอะ เพราะรถตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วตัวเนี้ยพอเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย คือพูดง่ายๆเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเบามากเนี่ยเร็วมาก แต่ว่าข้อดีอ่ะมันมีคือเวลาใช้งานในเมืองอ่ะก็ ค่อนข้างสะดวกนะ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ พูดตรงๆ รถใหญ่ขนาดเนี้ยจริงๆ ไซส์เขานี่ใหญ่กว่าพวกตระกูล Fortuner นะ นิดนึง แต่ว่าคุณผู้หญิงก็ใช้ได้ ขับแล้วรู้สึกว่าไม่รู้สึกว่ารถมันพวงมาลัยมันหน่วงหรือหนักเบานะขับสบาย แต่ข้อเสียก็มี ผมก็ดูอยู่นะ ว่าคือวงเลี้ยวแคบขับรถเนี่ยขับดี turn ดีนะ แต่ มันไว พอมันไวเนี่ย คนที่ชอบขับรถแต่จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ feeling พูดง่ายๆนะมันใช้งานง่ายแต่มันไม่ค่อยได้ feeling นะก็อยู่ที่คนใช้งานแล้วกัน ถ้าอย่างผมเนี่ยผมชอบขับรถก็จะรู้สึกว่ามันเบาจนไม่ค่อยมี feeling แต่ถ้าถามว่าใช้งานง่ายไหมใช้งานง่าย จอดง่าย ตัวนี้จอดง่าย คือนอกเหนือจากจอดเองแล้วเนี่ยยังมีระบบช่วยจอดให้ด้วยนะคันนี้ Automatic Parking ได้เลยนะ ก็มีเซ็นเซอร์จับให้ด้วย อันเนี้ยคือ OPTION เด็ดๆของตัวท็อปเลย แล้วก็เรียกว่าเป็นรุ่นเดียว ในตลาด PPV นะของทุกรุ่นเลยที่เขามีระบบช่วยจอดให้เลย อันนี้ OPTION ที่ผมบอกอะจัดเต็มจริงๆนะครับ การขับขี่ตอนนี้ผมขับขี่แบบประมาณเนี่ยใช้ความเร็วอยู่สักประมาณ 80 นะ ก็ถือว่าโอเค ขับสบาย เกียร์เนี่ย เปลี่ยนดีฉลาด เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่ด้วยนะเป็นเกียร์ 10 speed ตัวใหม่ แล้วก็เนี่ยเวลามัน shift เนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนจากเกียร์ต่อเกียร์เนี่ย แทบไม่รู้สึกนะมันอัตราทดมันถี่ มันก็แทบจะไม่รู้สึกเลย เรียบลื่นนะครับ ไม่ใช่เป็นเกียร์ CVT นะ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบทั่วไปเลยนะ แบบ traditional ผมว่ามันโอเคมากเลย การสับเกียร์นี่ก็linear ดีมากนะครับ ลื่นสบาย ได้เทคโนโลยีใหม่มา แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกก่อน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร twin turbo เลยนะครับ คือเทอร์โบคู่เลยนะ เรียกแรงม้ามาได้ 200 กว่าตัวเนี่ย คือปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่ามากสุดในตลาดแล้วกัน max สุดในตลาดแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่ Fortuner เขาจะมีการ revise ใหม่เป็น Legender เนี่ย ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยนะ ว่าแรงม้าเนี่ยสูงสุดในตลาด แต่โดยทั่วไปกำลังเนี่ยผมจะบอกว่าคือเนื่องจากเป็นเครื่องดีเซล Common Rail เนี่ยวัดแบบขับการ feeling การขับเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ กับ Fortuner เนี่ยคือไอ้ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าอัตราเร่งต้นดีนะเพราะเขาใช้เทอร์โบแปรผัน 2 ตัวนะ ตัวหนึ่ง boost รอบต่ำตัวหนึ่ง boost รอบสูง เรียกแรงมาได้ทุกรอบอะพูดได้ง่าย โอเคเลย อัตรากินน้ำมันอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยก็ไม่สูงด้วยนะ อันนี้ถือว่าผมว่าดีมาก คุ้มค่า คือถ้ามองถึงเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งานเนี่ยโอเคเลยนะ แล้วก็สะดวกสบายนะ ด้วยการขับขี่ด้วยพวงมาลัยที่เป็นแบบ power steering ที่เป็น EPS อะพวงมาลัยไฟฟ้านะ ก็โอเค ขับง่ายขับสบายนึกจะเร่งแซงเนี่ยมาเลย กำลังมาเลยนะครับเนี่ยกำลังมาเลย เบรกก็ดีนะ เบรก feeling ก็ดีหนืดดี คือเราใช้แรงเบรกไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็เอาอยู่ ตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ นั้นก็เรียกว่าเอาอยู่อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองเข้าโค้งดูนะครับ ก็โอเคนะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ รถทรงสูงอย่างนี้เมื่อกี้ลองเลี้ยวเข้าโค้ง ยังไม่แรงมากหรอก แต่ว่าก็คิดว่าคือถ้าในเมืองใช้งานเนี่ยสบายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลเลยนะครับ น้ำหนักตัวตัวนี้เขาอาจจะมากหน่อยนะ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เพราะว่าตัวรถเนี่ย body size ก็ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วย เพราะฉะนั้นมีระบบขับเคลื่อนทั้งเพลาหน้าเพลาหลังเลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวก็ต้องเยอะเป็นธรรมดานะครับ แต่ด้วยแรงม้า 200 กว่าแรงเนี่ยผมว่าเอาอยู่สบายๆนะ feeling การขับขี่ดีนะครับ โดยรวมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเดี๋ยวเราเข้ามาดูเรื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้วยแล้วกันนะข้างในเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะฮะการตกแต่งก็จะค่อนข้างดีนะเนี่ยใช้วัสดุนิ่ม เป็นแบบเย็บด้วย เนียบนะ มีเล่นแบบสี piano black gloss black นะ ดูสวยงามอ่ะดูรวมๆ เป็นรถสไตล์อเมริกันอยู่แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญจอเนี่ย ตัวนี้ฟีเจอร์เนี่ยให้มาเต็มเลย ไม่ว่าเครื่องเสียง ระบบปรับอากาศ โทรศัพท์นะ ระบบนำทางด้วยนะมีให้หมดเลยนะครับ ฟีเจอร์ทุกฟีเจอร์ใช้ได้แบบ touch screen จอเดียวนี่เลย สบายๆเลยนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ระบบการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยคือเยอะปกติรถโดยทั่วไปเนี่ยจะมี 2 high 4 high 4 low อะไรประมาณนี้นะ คือประมาณสัก3ฟังก์ชันให้เห็น แต่ตัวนี้เนี่ย 5 ฟังก์ชัน นะ อันนี้เรียกว่าดีมากเลยนะครับ ก็มีทั้ง rock มีทั้ง sand นะ มีทั้ง mud มีแบบหลายโหมดเลย มี snow นะ พวกนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนที่ต่างกัน แต่หลักๆเนี่ยที่สำคัญตัวนี้มี diff lock ให้ด้วยนะ เวลาลุยทางทุรกันดารนะ ออกทริปออฟโรดได้ใช้แน่นอน diff lock อันนี้ดี ผมว่าเขาจัดมาเต็ม แล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยยิ่งไม่ต้องห่วงนะ เรียกว่ามีระบบ Pre-collision system ให้ด้วยนะ เบรกให้ช่วยก่อนชนนะ พวกอย่างเงี้ยคือเรียกว่าจัดเต็มมาเลยนะครับ ตอนนี้เราขับขี่ในเมืองนะ ก็เนี่ยรถค่อนข้างติดอยู่นะครับ ระบบช่วงล่างเนี่ยผมว่าเขาซับแรงกระแทกค่อนข้างดีนะ เมื่อกี้เราลองแบบ เลี้ยวโค้ง ตอนใช้ความเร็วหน่อยนึงเนี่ย ก็รู้สึกว่าเอาอยู่นะครับ ช่วงล่างดีนะ ไม่รู้สึกว่าโหวงเหวงนะ แต่ว่าจะไปคาดหวังว่ารถพวกนี้จะเหมือนรถเก๋งเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ จะบอกก่อนต่อให้มันเป็นรถขับสี่ก็ตาม เพราะว่าด้วย body เขาเนี่ยเป็นรถทรงสูงนะ ก็ เรียกว่าถ้าเผื่อเปรียบเทียบในตระกูลรถ PPV ด้วยกันเนี่ย ผมว่าช่วงล่างเนี่ยเขาจะออกสบายไม่กระด้างเลยนะ ไม่กระด้างแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่า มันมีการโยนอะไรมากมายนะ อันนี้ถือว่าโอเคมากเลย เรียกว่าความนุ่มนวลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสะดวกสบายนุ่มนวลนะครับ ใช้งานได้จริง เอาละครับ กลับมาถึงโชว์รูมแล้วนะครับ ได้ทดลองขับ Everest ของเราเนี่ย เมื่อกี้อย่างที่ผมขับมาแล้วก็รีวิวกันไปนะครับว่า feeling มันเป็นยังไงบ้างนะ การขับขี่นะ ผมเรียกว่าการขับขี่เนี่ย ในคลาสเดียวกันเนี่ยเขาถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแบบ EPS นะ คือพวงมาลัยไฟฟ้านะ แล้วก็เทคโนโลยีของเกียร์ 10 speed ของเขาเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล Common Rail ที่เป็นแบบ bi-turbo เลย อันเนี้ยเรียกว่าเป็นจุดเด่นเขาเลยนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ เรียกว่าเป็นสเปคที่สูงสุดนะครับ แล้วก็แรงม้านะครับ ดีอัตราเร่งดี อันนี้เป็นจุดขายเขาเลย รวมถึง gadget ที่เรียกว่ามาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นซันรูฟนะที่เป็นเต็มบานอย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ข้างในเรื่องความปลอดภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Pre-collision Lane Keep หรือแม้กระทั่งพวก blind spot ต่างๆนี่มีมาให้หมดเลยนะ ฝาท้ายไฟฟ้ามีระบบ kick sensor ให้ด้วยผมลืมบอกนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เรียกว่าจัดเต็มมาจริงๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องระบบถอยจอดด้วย อันนี้เรียกว่าระบบถอยจอดนี่เป็นจุดขายเขาเลยนะครับสำหรับในตลาด PPV ไม่มีใครทำนะ มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่ทำอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ข้อดีเนี่ยก็บอกไปแล้ว ส่วนข้อเสียเนี่ยที่เราอาจจะดูว่าระยะยาวๆเป็นยังไงบ้างนะสำหรับรถแบรนด์นี้นะ ก็เรียกว่าแบรนด์เขานั่นแหละ เพราะว่า Ford นี่อย่างที่รู้นะเป็นตอนนี้เหลือเป็นแบรนด์อเมริกันแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราเห็นอยู่แล้วตัวอย่างของเชฟโรเลตเราก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกเพราะตรงว่าอเมริกันเนี่ยเขาบริหารจัดการเขาก็ไม่ค่อยเหมือนไทยเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นแบรนด์นี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าของแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์ตลาดแบรนด์ของญี่ปุ่นทั้งหลายนะเขาก็ต้องเป็นรองแน่นอนนะเรื่องราคาขายต่อระยะยาวนะผมว่าราคาขายต่อระยะสั้นเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ละนะเพราะว่ารถก็ยังสดใหม่มาก แต่ระยะยาวเนี่ยกับแบรนด์เนี้ยก็ต้องมองกันยาวๆเหมือนกันนะครับว่าแบรนด์เขาเนี่ยความน่าเชื่อถือเขาจะมีระยะยาวเป็นยังไงกับบ้านเรานะส่วนที่ 2 ที่ผมมองเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของค่าอะไหล่ค่าบำรุงรักษานะ ที่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆนี่ค่อนข้างแพงเอาบอกตรงเลยค่อนข้างแพงคือจะเล่นรุ่นนี้ใช้รักษาเนี่ยใช้เข้าศูนย์เนี่ยต้องมีตังค์พอสมควรเลยล่ะเอางี้ง่ายๆจะเทียบกับราคาเหมือนกับแบบการบำรุงรักษาของรถญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแบรนด์การบำรุงรักษาเขาจะสูงกว่าปกตินะนิดหน่อยนะตัวนี้จะเป็นจุดด้อยเขา2ข้อนะคือเรื่องแบรนด์แล้วก็เรื่องของอะไหล่การบำรุงรักษานะครับก็คร่าวๆน่าจะเห็นนะข้อดีข้อเสียสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถือเป็นคลิปแรก EP แรกแล้วกันน่าจะได้ข้อคิดนะครับว่าเราจะตัดสินใจเลือก Everest ตัวนี้เนี่ยมีดีมีเสียยังไงนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากรายการพาไปลองของเราด้วยนะครับเป็นรายการใหม่ของเรานะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับหลังจากนี้ก็คงจะมีรถ มาให้ test drive ทดลองขับพาไปลองอย่างนี้อีกหลายๆคันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมเหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ